สวัสดีครับ ผมต้นพูดนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการบินพารามอเตอร์ flight ที่ เก้า นะครับ เท้าเราพ้นพื้นมา เก้า ครั้งแล้ว ก็สั่งสมประสบการณ์ครับ เพื่อเป็นนันทนาการในชีวิตต่อไปครับ
เดี๋ยวนะคะ
ขึ้นบินครั้งที่ เก้า นี้ เราเราเร่งเครื่องช้าไปครับ ร่มตั้งแล้วเราเร่งเครื่องช้าไปแค่ เสี้ยววินาทีร่มก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยต้องดำเนินการ ขึ้นใหม่ครับ ครั้งนี้ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะครับ ตั้งร่มได้เร่งเครื่องได้ก็ บินนะครับ ก็วิ่งวิ่งให้ร่ม กินลมเต็มที่แล้วเราก็คีป ก็จะได้บินครับ ครั้งนี้เราฝึกบินรักษาระดับนะครับ เพื่อจะให้เป็นแนวเดียว แนวระนาบเดียวกันรักษาระดับ ไม่ต้องจับ control อะไรแค่ใช้เร่งเครื่องและเบาเครื่องเอาเพื่อรักษาระดับครับ เมื่อฝึกบินรักษาระดับได้ ห้าหก รอบนะครับ ก็สมควรแก่เวลา เราก็ตั้งหลักจะลงแล้วนะครับ คราวนี้ก็เป็นเป็นการลงที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ ถึงจะมีการดึงเบรกเร็วไปเสี้ยววินาทีนะครับ แต่ผลออกมาก็ดี ก็ไว้เป็นประสบการณ์ครับ สั่งสมประสบการณ์ชั่วโมงบินไว้เยอะๆ เพื่อวันหลังก็จะได้บินเองต่อไปครับ